รรู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่มีญาติ ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีใครมาเรียกร้องศพ เธอถูกเผาโดยไม่มีแม้แต่พิธีกรรมทางศาสนา ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมีเรื่องเล่าถึงหญิงสาวชุดเปียกน้ำที่นั่งรอรถเมล์ในศาลา และทุกครั้งที่มีคนเห็นเธอจะต้องเกิดเรื่องสยองขึ้นเสมอ หลังจากเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไป คนในหมู่บ้านเริ่มกลัวศาลาริมทาง ทุกคนเชื่อว่าหญิงสาวปริศนาอาจยังรอรถเมล์อยู่ รอให้ใครสักคนรับเธอขึ้นไป สุดท้าย หมู่บ้านตัดสินใจรื้อศาลานั้นทิ้งคืนนั้นเอง ตอนที่รถแบ็คโฮกำลังจะเข้ามาพังศาลา คนขับรถดันรู้สึกแปลกๆ เขาหันไปมองกระจกข้าง ที่เบาะข้างๆมีรอยเปียกน้ำ เหมือนมีคนเพิ่งนั่งอยู่ และก่อนที่เขาจะกดปุ่มให้แบ็คโฮทำงาน เสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้นข้างหูเขา กรวดน้ำให้กูด้วย